Patch 4.6 นี้นะครับท่านพ่อของเราเนี่ยก็ได้เข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับอีกหลายๆตัวนะครับที่ rerun กันมาอย่างอบอุ่นกันเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาไกด์ก่อน patch ออกเหมือนเดิมนะครับว่ากดตัวไหนดี ตัวนู้นดียังไงตัวนี้ดีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาฟังกันได้เลยเนาะ Let's go ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวขอให้ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการเชื่อหรือทำตามสิ่งที่ผมพูด ถ้ามีข้อมูลที่ผมคลาดเคลื่อนก็สามารถเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์เลยนะครับอย่าด่ากันก็พอเด้อ สำหรับตู้ phase แรกนะครับก็จะเป็นตัวของ Arlecchino หรือว่าท่านพ่อของเรานะครับแล้วก็ตัวลูกชายคนโตอย่าง Lyney นั่นเองสำหรับตัว Arlecchino หรือว่าท่านพ่อนะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวละคร DPS ไฟนะครับที่เน้นการยืน field จ๋าๆแน่นอนนะโดยจากในไลฟ์นะครับเราก็จะเห็นว่านางเนี่ยจะใช้บ่วงเลือดนะครับหรือบ่วงพันธชีวันที่เป็น debuff มาใช้ buff ตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับทำให้ตีเป็นไฟตาม debuff เลย แล้วก็สามารถ heal ตัวเองได้นะครับจาก ulti ก็จะถือว่าเป็นตัวที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีนะครับผมถ้าวน ulti ทันนะจะมองว่าคล้ายๆกับตัวของหูเต่าก็ได้นะครับแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ท่านพ่อของเราเนี่ยแกไม่รับ heal จากคนอื่นเลยนะบวกกับเจ๊แกนะครับต้องปั้นเป็น ATK ด้วยนะครับไม่ได้เน้นเลือดอะไรทำให้อาจจะโดนตีหน้าแดงเกือบวูบได้บ่อย แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็แก้ได้ง่ายๆนะครับด้วยการใส่โล่ไปเลยจบๆนะครับจะโล่ปูโล่เดียวหน้าอะไรก็ว่าไป ในส่วนการใช้งานจริงนะครับอันนี้ผมว่าเราต้องไปดูหน้างานจริงนะครับไปจับไปเล่นจริงดูอีกทีนะครับว่าจะเข้ามือไหมเนาะแต่คร่าวๆนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เล่นมาสักพักแล้วเนี่ย
Okay.
ผมเองก็มองว่าท่านพ่อเนี่ยก็แอบเล่นยากนิดหนึ่งนะครับด้วย ID ที่ยังปั้นตัวไม่ครบ หรือว่ายังไม่มีตัวนู้นตัวนี้ความชินกับเกม skill การเอาตัวรอดนะครับทำให้อาจจะทำให้เราเนี่ยหืดขึ้นคอนิดนึงนะครับแต่ว่านั่นก็เป็นแค่การคาดเดาของผมเนาะผมว่าถึงแม้ว่าจะเล่นยากแค่ไหนเนี่ยไอของแบบเนี้ยผมว่ามันฝึกกันได้นะครับฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นมือใหม่ที่อวยท่านพ่ออยู่นะครับสบายใจได้ผมแนะนำให้กดได้เลยนะครับก็เดี๋ยวตัวออกมานะครับผมจะมีไกด์เต็มให้อีกทีเนาะแบบละเอียดเลย และคะแนนความน่าเปิดของท่านพ่อนะครับผมขอให้ที่10เต็ม10เลยครับปรบมือคือแหมแค่ดีไซน์ท่านพ่อก็กินขาดแล้วนะครับใครจะต้านไหว ตัวถัดมานะครับก็คือตัวของ Lyney นั่นเองนะครับตัว Lyney เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่มีตัวน้องนะครับก็เลยอาจจะแนะนำได้ไม่ลึกมากนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะใช้ข้อมูลที่ผมได้ลองเล่นมาตามกิจกรรมต่างๆนะครับบวกกับประสบการณ์การเล่นเกมนี้ของผมมาประกอบนะครับเพื่อแนะนำคร่าวๆแล้วกัน
Okay.
ตัวน้องนะครับก็จะเป็นตัว DPS ไฟเหมือนกับท่านพ่อเลยนะครับโดยที่จะเน้นการทำ damage จากการชาร์จยิงแล้วก็จาก skill ธาตุนะครับซึ่ง damage ที่น้องทำได้เนี่ยผมบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับโดยเฉพาะถ้ามันมีแบบตัวหมวกเยอะๆเนี่ยระเบิดทีนี่คือเจ็บเลยนะแต่น้องเนี่ยก็มีข้อสังเกตตรงที่ทีมน้องเนี่ยควรจะเล่นเป็น3ไฟนะครับถึงจะดึงศักยภาพมามากที่สุดแต่ก็แน่นอนว่ามันก็ไม่พ้นตัวของเบนเน็ตกับเซียงหลิงแน่นอนนะครับเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเล่น3ไฟอะไรขนาดนั้นนะครับแค่ว่าเล่น3ไฟแล้วมันจะดึงศักยภาพมามากที่สุดก็เท่านั้นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปไกด์ตัวละครไปนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้รู้เยอะด้วยสำหรับตัวนี้ เอาเป็นว่าสำหรับคะแนนความน่าเปิดนะครับผมให้ที่8เต็ม10แล้วกันนะครับอันนี้คะแนนจากที่ผมไม่มีตัวนะก็ยังถือว่าเป็นตัวที่แรงอยู่นะครับแต่ว่าดันมากับท่านพ่อก็เลยไม่ได้เฉิดฉายเท่าที่ควรนะครับ สำหรับตู้หลังนะครับก็จะเป็นตัวของละมุดแล้วก็หมอไปนะครับหรือ Baizhu เนาะ ซึ่งตัวละมุดเนี่ยผมก็ได้ทำไกด์ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ที่ขวาบนนะครับใครอยากดูละเอียดไปดูที่นั่นได้เลย
Okay.
ก็คือจะเป็นตัว DPS ลมนะครับที่เน้นการตีปกติชาร์จตีออกมา ulti บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าจุดเด่นจริงๆของละมุดเนี่ยจะอยู่ที่ความสามารถในการบินของน้องนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถสำรวจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยเหมาะสำหรับคนที่หาตัวสำรวจแจ่มๆนะครับซึ่งมี damage ด้วยครบเครื่องนะครับก็ผมแนะนำว่าอย่าลังเลที่จะกดมาเลยนะครับเพราะว่าตัวมันดีจริงๆเลยและคะแนนความน่าเปิดของน้องนะครับจะอยู่ที่ 9.5 เต็ม 10 ครับผมเผื่อไว้ 0.5 ทำไมก็ไม่รู้นะ สำหรับหมอไปเนี่ยก็จะกรณีเดียวกับ Lyney นะครับก็คือผมไม่มีตัวเนาะซึ่งหมอไปเนี่ยก็จะเป็นตัว support heal ธาตุไม้นะครับโดยนอกจากจะ heal ได้ดีมากๆแล้วนะครับยังสามารถซับ damage ให้กับทีมไม้ได้อีกทั้งปฏิกิริยาธาตุไม้ทั้งหมดเลยนะครับจาก passive เนาะแถมยังมีโล่จาก ulti ซึ่งมันก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามันก็มาทุก 2.5 วิบวกกับตัวพี่แกเนี่ยมี heal เทพอยู่แล้วนะครับทำให้จุดอ่อนตรงนี้ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่มี heal ดีๆเนี่ยผมก็แนะนำหมอไปเลยนะครับทีมที่มีหมอมักปลอดภัยเสมอนะปั้นแค่เลือดบวกกับอาวุธ craft 4ดาวก็ไปได้ทุกที่แหละครับ ทำให้คะแนนความน่าเปิดของหมอเนี่ยอยู่ที่ 10 เต็ม 10 เหมือนกันเลยนะครับตัวคุณภาพชีวิตมีติด ID ไว้คุ้มแน่นอนครับ แต่ผมไม่มีนะ มาดูที่ตู้อาวุธกันต่อเลยนะครับในครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของหอกท่านพ่อนะครับกับธนูของ Lyney ส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นระฆังกับโดนัทเขียวนะครับอันนี้ผมมองว่าตู้ครึ่งแรกเนี่ยน่าเปิดกว่ามีภาษีดีกว่าเลยนะครับเพราะว่าตัวละครตู้หลังเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องใช้ประจำตัวขนาดนั้นนะครับสามารถใช้อย่างอื่นทดแทนกันได้เหมือนกันในขณะที่ตู้แรกเนี่ยถ้าท่านพ่อไม่มีหอกประจำตัวเนี่ยมันก็จะติดขัดนิดหน่อยนะและผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้หอกอื่นมันจะเป็นเคียวให้ไหมเนาะซึ่งแกบอกว่าไม่น่าจะได้นะครับแต่ถ้ากดประจำตัวเนี่ยได้เคียวแน่นอนนะครับเท่จัด
Okay.
แล้วถึงแม้หลุดได้ธนูของ Lyney มาเนี่ยมันก็ยังมีตัวที่ใช้งานได้อีกหลายตัวไม่ว่าจะเป็นกันยูทินาริอะไรเงี้ยก็ใช้งานได้ดีเช่นกันและถ้ากลับมามองโดนัทเขียวเนี่ยก็คือแห้งเลยนะครับผมไม่มีใครใช้ต่อฉะนั้นเนี่ยใครจะเปิดตู้อาวุธผมแนะนำเปิดตู้แรกนะครับแต่ถ้าจะกดระฆังให้ละมุดเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ห้ามนะครับผมสบายใจอย่างไหนก็ตามนั้นได้เลยเด้อ มาถึงการสรุปตู้ตัวละครกันนะครับว่าในแผ่นนี้เนี่ยตู้ไหนน่าเปิดที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้แค่ตัวเดียวบวกกับยังไม่มีตัวไหนสักตัวเลยแล้วก็ไม่ได้อวยใครเป็นพิเศษด้วยนะครับตู้ที่คุ้มสำหรับคุณที่สุดก็คือ หมอไปกับละมุดครับปรบมือ เพราะว่า2ตัวเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ยังมีตัวไม่ค่อยเยอะนะครับหาตัวแบก ID อยู่ขาด damage ก็กดละมุดขาด heal ก็กดหมอนะครับง่ายๆเลยนะครับส่วนผู้เล่นเก่าที่คุ้นเคยกับระบบของเกมแล้วนะครับผมก็แนะนำให้เปิดท่านพ่อได้เลยนะครับเปิดตามใจคุณได้เลยเนาะหรือจะเป็นผู้เล่นใหม่แต่ว่าชอบท่านพ่อก็สามารถกดได้เช่นกันเลยนะครับผมอย่ากลัวว่า ID จะพังหรือเปล่านะครับเพราะว่า ID พังไม่มีจริงนะครับถ้ามีตัวอวยเนี่ยก็ให้ไปกดตัวอวยซะไม่ว่าเขาหรือผมก็ตามนะครับจะบอกว่าเล่นยากขนาดไหนก็ตามที ถ้าเราอวยนะครับเราก็ไม่ต้องสนนะครับ กดมาก่อนฝึกทีหลัง เล่นตัวที่เราชอบดีที่สุดเนาะผมบอกไว้เสมอเลย เดี๋ยววันที่ patch ออกมานะครับ ผมจะมีรีวิวเป็นตัวตัวให้อีกทีนะครับ ทั้งแบบเป็นคลิป แล้วก็แบบสดๆในไลฟ์เลยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ไปถามในไลฟ์ได้เลยนะ ขอให้ได้ตัวอวยกันทุกคนเลยนะครับ เล่นเกมให้สนุกเด้อ